สวัสดีค่ะนะคะ ก็วันนี้นะมามาอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ สมมุติว่าถ้าเข้ามาแล้วนะ ก็ลองมาย้อนมาย้อนดูได้ แล้วเดี๋ยวตอนที่เรา เอ่อไลฟ์กันแบบเจอตัวจริงๆ เดี๋ยว มีข้อซักถามอะไรก็สามารถซักถามได้ อันนี้ครูปุ๊กไลฟ์เข้าไปในเพจอันนี้เพราะว่าจะได้มาดูย้อนได้ตลอดเนาะนะคะ โอเค วันนี้อาจจะแบบติดต่อกันไม่ได้นะ ก็มาดูย้อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนึงพรุ่งนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้ได้เข้ามาเรียนก็ถามข้อมูลเดิมก็ได้ จะเพิ่มขึ้นไปให้เรื่อยๆนะคะ โอเคนะ อันแรกนะคะ อันแรกเดี๋ยวเอ่อ จะอธิบายความเป็นมาก่อนในเรื่องของธุรกิจรับสร้างบ้านนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ยังไม่เคยทำธุรกิจรับสร้างบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะอธิบายก่อนว่าธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยมันมันมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ ทีนี้เอ่อในส่วนของธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยปกติแล้วอะค่ะครูปุ๊กเนี่ยจะทำธุรกิจมาธุรกิจเนี้ยมาตั้งแต่รุ่นแบบเอ่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอย่างนี้เลยนะคะ มันจะเป็นรุ่นแบบใช้ใช้การตลาดแบบออฟไลน์เยอะนะเอ่อการตลาดแบบออนไลน์น้อยมากนะคะ ซึ่งผิดกับปัจจุบันเลย วันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะทำธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยอาจจะต้องใช้ way ของ เอ่อออนไลน์เข้ามาช่วยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ธุรกิจที่เป็น ที่เป็นออฟไลน์เนี่ย ค่อนข้างจะไปยากแล้ว วันนี้ครูปุ๊กจะบอกเลยเลยว่าครูปุ๊กขายบ้านนะ มาจากลูกค้าดู Facebook ดู YouTube นะคะ ดูเว็บไซต์ เอ่อซื้อบ้านจากเมืองนอกอะไรอย่างนี้ก็มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูปุ๊กเลยบอกว่าวันนี้ออนไลน์เนี่ยสำคัญมากนะคะ ออนไลน์สำคัญมากนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กขอดูว่าเอ่อภาพเสียงชัดไหมเนาะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ เอ่อ ในธุรกิจนี้นะคะ จะบอกว่าสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยที่ครูปุ๊กทำเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อรับสร้างบ้านเนี่ยจะต้องมีทุนจดทะเบียนเยอะๆ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถืออ่าอันแรก อันที่สองจะต้องมีป้ายเยอะๆนะ จะต้องมี เอ่อ ทีมงานเยอะๆนะคะ เพราะว่า เป็นธุรกิจที่ต้องการความเชื่อมั่นสูง อันนั้นคือสมัยก่อนนะคะ ต้องลงเอ่อโฆษณาโทรทัศน์ วิทยุ บิลบอร์ด นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ถามว่าคน need เรื่องพวกนั้นไหม อาจจะไม่ละ อาจจะแบบ เมื่อจากสื่อโซเชียลเยอะนะ คนที่จะแบบทำธุรกิจรับสร้างบ้าน หรือคนที่จะสร้างบ้านเนี่ยค่อนข้างมีความรู้เยอะ สมัยก่อนเนี่ยคนไม่กล้าสร้างบ้านเองนะคะ ก็ไปใช้ไปใช้ บริษัทรับสร้างบ้าน ที่รู้สึกว่าจะเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือ ก็จะไปใช้บริษัทนั้นในการก่อสร้างบ้านนะ แต่ทีนี้บางคนเนี่ยบางคน เอ่ออยากให้ผู้รับเหมาก็ไปจ้างวิศวกรมาคุมงาน ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ธุรกิจเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า บางคนใช้ผู้รับเหมาก็คือตลาดผู้รับเหมาไปเลย นะคะตลาดรับสร้างบ้านก็รับสร้างบ้านไปเลยไม่มาปนกันในสมัยก่อนนะมันจะไม่มาปนกันแต่ในสมัยนี้เนี่ยตลาดรับสร้างบ้านกับตลาดผู้รับเหมาเนี่ยค่อนข้างจะปนกันละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนเนี่ยมีความรู้เยอะ แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจใช้ผู้รับเหมาแต่ แต่เลือกผู้รับเหมาหรือเรามีความรู้ว่าเราจะคุมผู้รับเหมายังไงเราจะเลือกสเปคยังไง เราจะเลือก คนไหนมาทำงานให้เราแบบมีความรู้แบบรู้ว่าจะต้องยื่นอนุญาตยังไงรู้ว่าจะต้องคุมงานยังไงรู้จะเทียบสเปคยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กลัวที่จะใช้บริษัทหรือไม่กลัวที่จะใช้ผู้รับเหมา มันสามารถ search ข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลาการแข่งขันมันยากกว่าสมัยก่อนถ้าเราจะเปิดบริษัทนะคะการแข่งขันมันย่อมย่อมจะยากกว่าสมัยก่อนถูกไหมเพราะว่าคนเนี่ยกล้าที่จะตัดสินใจแต่ข้อดีก็คือวันนี้บริษัทรับสร้างบ้านยังเป็นบริษัทที่มีตัวตนไม่ทิ้งงาน เราต้องสร้างให้เขารู้ว่าเรามีตัวตนนะแล้วเราก็ไม่ทิ้งงานด้วยแล้วก็เราสามารถที่จะ รับประกันงานโครงสร้างให้คุณได้ นะคะแล้วเราก็เป็นบริษัทที่จดแวตมีตัวตน มีเว็บไซต์มีสื่อต่างๆมีผลงาน มีบ้านตัวอย่างอันเนี้ยคือสิ่งที่ยังไงผู้รับเหมาก็สู้ไม่ได้แต่คุณจะสื่อออกมายังไง ให้ ลูกค้ารู้รู้จักตัวคุณรู้จักว่าคุณเป็นใครรู้จักว่าสื่อที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไง นะคะอันนี้แหละคือสิ่งที่คุณต้องมาเรียนรู้กันในในคลาสนี้นะว่าทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ในกรณีที่คุณ ถ้าคุณแบบคุณปุ๊กไม่รู้ว่าเอ่อ ที่ที่ที่โรงเรียนเนี่ยคือทำอยู่หรือยังหรือว่ากำลังจะทำจะได้แนะนำถูกที่คุณปุ๊กเกริ่นคร่าวๆไปก่อนมาดูย้อนเอานะคะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันเลยว่า ธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยจะบอกว่าอันนี้ ปกติเนี่ยมันจะมีการเติบโตอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ละนะคะธุรกิจรับสร้างบ้านนะ จะมีการเติบโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ละนะคะในทุกปีทุกปีไล่มาตั้งแต่ปีหกสี่ นะหกสี่ หกห้า หกหกมันจะขยับตัว ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะที่ในมูลค่าตลาดเนี่ยปกติมันจะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทมันก็จะแตะอยู่แถวๆ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม อยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะโกรธขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด จีถามว่าตลาดรับสร้างบ้านเนี่ยยังเป็นไปได้ไหมยังเป็นไปได้อยู่แต่อาจจะมีตลาดเอ่อ ตลาดที่เป็นอสังหาไม่เกี่ยวนะอสังหาคือคนซื้อบ้านพร้อมที่ดินอันนั้นไม่เกี่ยวกับตลาดนี้คนละตลาดกันตลาด ตลาดที่คุณปุ๊กกำลังพูดอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านคือตลาดที่คนมีที่ดินแล้วอยากจะสร้างบ้าน มีที่ดินอยากจะสร้างบ้านเอง นะคะอันนี้คือตลาดที่เรากำลังทำอยู่นะคะคุณลองคิดดูว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านแค่คุณคุณกวาดตลาดแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเป็นยอดเท่าไหร่ละบางทีคนบอกว่าขอแค่ร้อยล้านนะร้อยล้านคือมันน้อยมากเลยที่คุณจะไปแบบแข่งกับคนอื่นถูกไหมเพราะฉะนั้นนะมันไม่ยากแต่ทำยังไงให้ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นเขาเลือกคุณคุณอาจจะไม่สามารถจะสร้างบ้านทั่วประเทศได้คุณปุ๊ไม่เห็นด้วยนะที่คุณบอกคุณบอกว่าสร้างบ้านรับสร้างบ้านทั่วประเทศอันนี้คุณปุ๊ไม่ได้เห็นด้วยนะเพราะว่าคุณไม่นิชเลยอะวันนี้คือคุณจะต้องการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันนิชลงไปเลยค่ะแล้วเจาะไปให้เจอตัวแต่ก่อนรับสร้างบ้านคือการหว่านวันหนึ่งสมมุติว่าประกาศไปทางวิทยุโทรทัศน์ใช่ไหมแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งถ้าเขาสร้างบ้านเขาจะนึกถึงเรา นะวันหนึ่งถ้าคนเห็นเราเขาสร้างบ้านเขาจะนึกถึงเราแต่วันนี้มันไม่ใช่การตลาดออนไลน์คือเจาะลงไปเลยว่าคนไหนที่กำลังจะสร้างบ้านฉันจะพุ่งไปที่คนนั้น เพราะฉะนั้นมันการตลาดจะไม่หว่านละมันจะเป็นการเจาะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็นการทำเว็บหรือจะเป็นการทำ เอส อี โอ มันจะเจาะแล้วว่าฉันจะเลือกกลุ่มคนคนนั้น ที่ฉันต้องการจะให้คนนั้นสร้างบ้าน ไม่ใช่หว่านเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราไม่รู้นี่ว่าใครจะสร้างบ้านไม่เหมือนโครงการฉันอยู่ตรงนี้นะใครจะซื้อบ้านมาซื้อที่ฉันแต่วันนี้รับสร้างบ้านคือเราไม่รู้ว่าใครที่มีที่ดินแล้วจะสร้างบ้าน ใครคือเจ้าของที่ดินตรงนี้แล้วใครที่กำลังอยากจะสร้างบ้านตอนนี้เพราะมีที่ดินจริงๆเขาอาจจะยังไม่ได้อยากสร้างก็ได้ วิธีการสมัยก่อนก็คือหว่านไปแล้วเดี๋ยวเขานึกถึงเราเขาก็จะกลับมาสร้างกับเราเองแล้วก็บริษัทจะต้องอยู่ข้างถนนเป็นตึกแถวเป็นออฟฟิศที่คนขับไปผ่านขับไปผ่านไปผ่านมาแล้วจะเห็นบริษัทเรา ถามว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นไหมไม่จำเป็นค่ะเพื่อนครูปุ๊กหลายคนเปิดบริษัทรับสร้างบ้านไม่มีออฟฟิศก็มีนะ ไปนัดเจอตามแบบร้านกาแฟนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เต็มไปหมดนะคะแต่มีผลงานคุยรู้เรื่องอ่านแบบได้ออกแบบได้แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ลูกค้าโอเคแหละ เพราะฉะนั้นธุรกิจรับสร้างบ้านสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันนี่การขยายตัวก็อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปทุกปี นะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าคุณจะมาเล่นการทำรับสร้างบ้านตอนนี้ถามว่าเล่นได้ไหมได้นะคะทีนี้มูลค่าตลาดประมาณนี้และคุณอยู่คุณต้องการที่จะอยู่ในสมาคมไหมปกติเขาจะมีเขาเรียกว่าสมาคมรับสร้างบ้านนะคะสมาคมรับสร้างบ้านเนี่ยก็คือ เขาจะรวมตัวกันนะมันจะมีสมาชิกสามัญรับสร้างบ้านวิสามัญประเภทกประเภทขแล้วก็สมทบนะคะเอ่อสมาชิกสามัญทั่วไปเลยเนี่ยนะก็คือ โจทย์เกี่ยวกับรับสร้างบ้านที่แบบรุ่นรุ่นแบบ รุ่นสมัยก่อนเลยอะที่เขาทำมารุ่นแรกๆเลยก็คือพวกไม่ว่าจะเป็น Landy Home Royal House Seacon พวกเนี้ยคือแบบ ทำมาตั้งแต่แรกอันนี้เขาจะเป็นพวกสมาชิกสามัญ นะคะเอ่อวิสามัญประเภทกนะคะก็ได้ได้แก่เอ่อบุคคลอื่นนะที่เป็นรับสร้างบ้านเหมือนกันแต่ว่ารองลงมา ประเภทขอประเภทขอเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเอ่ออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นครูปุ๊กเคยขายโครงสร้างสำเร็จรูป ที่ส่งให้กับธุรกิจรับสร้างบ้านอย่างเงี้ยก็คือ เป็นเอ่อประเภทขอนะคะเช่นคานเสาสำเร็จรูปเอ่อกระเบื้องสุขภัณฑ์นู่นนี่นั่นที่ส่งให้กับ บริษัทรับสร้างบ้านนะคะอันเนี้ยจะเป็นอยู่ในประเภทขอไข่ ไม่ได้เป็นการก่อสร้างโดยตรงแต่เป็นองค์ประกอบนะคะแล้วก็สมาชิกสมทบนะคะสมทบก็คือ เอ่อเป็นเป็นเกี่ยวกับ บุคคลนะหรือว่า เกี่ยวกับการทำงานที่เกี่ยวกับการก่อสร้างนะคะแล้วก็มาร่วมอยู่ในระบบนี้นะคะ อ่าแป๊บนึงนะคะโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมี step ของมันอยู่นะซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บริษัทเนี่ยแหละค่ะมันก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นทุกปีถามว่าเข้าสมาคมดีไหมอย่างคุณปุ๊กไม่ได้เข้าแต่ถามว่าเข้าดีไหมสิ่งที่จะได้ดีก็คือ เวลาลูกค้าที่กู้ธนาคารคุณจะได้ดอกเบี้ยค่อนข้างพิเศษจากบุคคลทั่วไป เพราะว่าบริษัทรับสร้างที่อยู่ในสมาคมเขาจะดิวเขาจะมีสิทธิ์ดิวกับธนาคารได้ดอกเบี้ยพิเศษของธนาคารเอกชนบางแห่งแต่บางแห่งก็ไม่ได้ถูกกว่ากันนะคะเป็นเป็นแค่บางแห่งอย่างยกตัวอย่างเช่นอันอย่างในคลาสที่พูดได้อย่างเช่นบอกว่า เอ่อ เอส ซี บี อย่างเงี้ยอาจจะดอกเบี้ยถูกเลยเพราะว่าเขานิดเฉพาะบริษัทรับสร้างบ้านที่อยู่ในสมาคมเพราะเขารู้แน่ๆว่าบริษัทในสมาคมไม่ทิ้งงานมีข้อกำหนดชัดเจนมีตัวตนมีมี value อย่างสมมติว่าเราเป็นบริษัทเปิดใหม่เราอยากจะเข้าสมาคมทำได้ไหมทำได้เขาก็จะมีข้อกำหนดอย่างเช่นคุณจะต้องมียอดขายประมาณสามสิบล้านบาทขึ้นไปไม่มีขอร้องเรียนไม่มีเอ่อทิ้งงานไม่มีอะไรที่ทำให้เสื่อมเสียกับสมาคมเขาก็จะรับคุณเข้าทำงานแต่คุณก็จะมีค่าธรรมเนียมที่จะต้องส่งให้สมาคมทุกปีนะคะก็จะต้องส่งให้สมาคมเนี่ย เอ่อทุกปีแล้วก็ต้องไปเวลาเขามีประชุมมีรายงานมีแถลงมีจัดงานออกบูธคุณก็ต้องไปกับเขาด้วยอันนั้นนะก็คือสิ่งที่เวลาคุณเข้าไปในอยู่เอออยู่ในสมาคมรับสร้างบ้านนะคะ แล้วก็สมมติว่าวันนี้คุณเป็นอยู่ในสมาคมเวลาคุณสามารถคุยกับลูกค้าได้ว่าฉันอยู่ในสมาคมฉันไม่ทิ้งงานแน่นอนเพราะว่าเอ่อสมาคมก็จะ strict เรื่องของเอ่อการทำงานนะคะห้ามทิ้งงานสเปคสัญญาต้องเป็น standard ทั้งหมดเลยอันเนี้ยเขาก็จะ strict ให้กับให้กับคนที่อยู่ในสมาคมเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าจะซื้อบ้านที่อยู่ในสมาคมก็ค่อนข้างที่จะเอ่อพอพอใจ กับสิ่ง กับสิ่งที่เรา present ออกไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ตรงเนี้ยเป็นจุดแข็งแต่ถามว่า จำเป็นไหมอันนี้แล้วแต่นโยบายบริษัทบางคนบอกว่าจำเป็นเพราะว่าอยากจะให้แบบดูดีก็ได้หรือบางคนก็ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอย่างครูปุ๊กก็ไม่ได้เข้าอย่างที่ครูปุ๊กบอกครูปุ๊กไม่ได้เข้าสมาคมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นแล้วแต่แล้วแต่นโยบายบริษัทนะคะอืม โอเคอ่ะไม่เป็นไรต่อเลยนะคะต่อกันเลย นะ อันนี้ก็คือ ค่าก่อสร้างนะคะในธุรกิจรับสร้างบ้านนะปีหกสาม หกห้าก็อาจจะแวรี่กันอยู่นะตอนนี้ก็คือของราคาขึ้นแต่ว่าถามว่าราคาขายขึ้นตามเยอะไหมก็ไม่ไม่ได้ตามกันแบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าครูปุ๊กทำอยู่เนี่ยวันนี้เทรนด์มันยังราคาของมันขึ้นอยู่นะอย่างสมมติอิฐมวลเบาครูปุ๊กเคยซื้อก้อนละยี่สิบสามตอนนี้จะไปแตะเกือบสามสิบละของขึ้นนะนะแต่ว่าราคาขายยังไม่ได้ขึ้นตามขนาดนั้นนะมันไม่ได้แปรผันกันขนาดลูกค้าก็ยังดูเรื่องราคาถูกกันอยู่ทุกคนวันนี้แข่งกันถูกแต่ถามว่าทำยังไงที่คุณจะไม่ให้ลูกค้าคิดแต่เรื่องราคาอันนั้น เป็นเรื่องของการตลาดอยู่ในคอร์สนะคะอย่าเพิ่งสนใจวันนี้เราดูราคาค่าก่อสร้างกันก่อนมันก็จะไปวันนี้ต้นทุนขึ้นเรื่อยๆละนะคะราคาขายนะมันก็จะมีเอ่อเหมือนพวก Landy Seacon Royal House พี ดี House นะคะพวกนี้เขาก็จะมีราคาอยู่ว่าอย่างเช่น กี่บาทต่อตารางเมตรนะคะก็ต้องมีตั้งแต่ หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะ อันนี้จะเป็นตลาด mass กับตลาด high-end นะคะตลาด mass ก็คือตลาดทั่วๆไปนะเขาก็อย่าง Landy จะขายอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะคะ Royal House สองหมื่น พี ดี หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน ซีคอนขนาดเล็กอาจจะ หมื่นสี่พัน นะแต่ถ้า high-end เขาก็จะแตะกันที่ สองหมื่น สามหมื่น กันเลยทีเดียว high-end ก็คือบ้านหรูขึ้นมาหน่อยนะเขาก็จะขายกันอยู่ราคาประมาณนี้คุณเคยได้ยินราคาต่อตารางเมตรถูกปะแล้วผู้รับเหมาก็ชอบบอกว่า หมื่นสองพัน ทำได้ หมื่นสามพัน ทำได้ทำไมเขาถึงพูดคำนั้นเดี๋ยวมีคำตอบตอนที่คุณเรียน budgeting คุณจะรู้ว่าคำตอบที่เวลาผู้รับเหมาพูด หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน มันมีนัยยะอะไรอยู่ในนั้น มากมายก่ายกอง ทำนู่นไม่ทำนี่ทำนี่ไม่ทำนั่นรวมนั่นไม่รวมนี่แล้วแล้วอย่าง end user เนี่ยไม่รู้พอ end user ไม่รู้ก็คิดว่าเบ็ดเสร็จแล้วถูกไหมพอเบ็ดเสร็จแล้วปั๊บพอถึงเวลาทำงานจริงมีงานเพิ่มลูกค้าก็จะบอกว่าเกินงบหนึ่งเกินงบแน่ๆบานปลายแน่ๆเพราะอะไรเพราะว่า คุณไม่รู้ไอ้นัยยะที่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 ผู้รับเหมาบอก กับอันที่สองคือไม่ได้ดูสเปคตั้งแต่แรกอันนั้นเดี๋ยวจะไปอยู่ในคอร์สจะสอนให้ว่าทำยังไงให้ลูกค้ารู้แล้วก็ทำยังไงให้สื่อออกมาให้ชัดเจนนะคะอันนี้คือราคาต่อตารางเมตรราคาต่อตารางเมตรไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าบ้านหลังนี้ หมื่นสองพัน หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน แล้วเทียบกันแบบนั้นได้ทุกอย่างมันต้อง based on รายการวัสดุบริการการให้ให้อะไรบ้างการรับประกันมีอะไรบ้าง นะแล้วก็ เอ่อแบบบ้านที่คุณมี นะคะให้อะไรบ้างมันคือมันหลายหลายอย่างมากนะมันถึงจะบอกมาแล้ววันนี้ถ้าเกิดคุณทำบริษัทรับสร้างบ้านแล้วคุณบอกว่าเอ้ยฉันจะขายตารางเมตรเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ budgeting ที่คุณทำแล้ว budgeting ทำยังไงเดี๋ยวมีสอนในในวันสุดท้ายนะคะจะสอนวันสุดท้ายว่า budgeting ทำยังไง นะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ ตลาดของรับสร้างบ้านเนาะแล้วก็ วันนี้เอ่อถ้าอยู่ในกรุงเทพนะวันนี้ถ้าคุณเป็นบริษัทรับสร้างบ้านกรุงเทพมันจะแบบนี้ตลาดมันจะไม่เหมือนกันตลาดกรุงเทพกับตลาดต่างจังหวัดนะคะตลาดกรุงเทพเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า เอ่อ เจนที่สร้างบ้านอย่างครูปุ๊กเนี่ยเป็นเจนที่สร้างบ้านใหม่ละนะคะเป็นเจนที่สร้างบ้านใหม่อย่างเช่น อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีที่เดิม จะสร้างบ้านก็คือรื้อบ้านเดิมทิ้ง นะรื้อบ้านเดิมทิ้งแล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาใหม่ นะคะอันเนี้ยคือเจนครูปุ๊กแล้วนะแบบ เอ่อรื้อรื้อบ้านเดิมรื้อบ้านเดิมทิ้งนะคะคลีนแล้วก็สร้างบ้านใหม่ขึ้นมาอันเนี้ยอันเนี้ยคือเจนเดิม อันที่สองอันที่สองก็คือ ตลาด renovate นะคะคือมีบ้านเดิมแต่ว่าไม่อยากถึงขั้นทุบรื้อก็คือ renovate นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยจะมีแค่สองอย่างคือรื้อบ้านเดิมแบบที่โล่งๆไม่มีบ้านเลยแล้วก็จะสร้างบ้านใหม่น้อยถามว่ามีไหมก็มีแต่น้อยอย่างครูปุ๊กทำบริษัท เอ บี ซี Builder ที่กรุงเทพ สองสามหลังรับมาทีคือรื้อบ้านเดิมหมดเลย แล้วก็เป็นรุ่นลูกอย่างเงี้ย ที่แบบอย่างครูปุ๊กแค่อยู่ครูปุ๊กอยู่นนทบุรีเนี่ย คุณปุ๊กจะสร้างบ้านคุณปุ๊กก็รื้อบ้านเดิมแล้วก็สร้างบ้านใหม่เพราะเป็นที่เดิมคุณพ่อคุณแม่ถูกปะแต่เป็นเป็นรุ่นเจนที่เราจะต้องสร้างบ้านใหม่แล้วแล้วเราก็ไม่อยากย้ายที่แล้วเราชินกับ ถามว่าคุณปุ๊กไปซื้อบ้านพร้อมที่ดินในโครงการเลยได้ไหมก็ได้แต่เราชินกับการอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่แรก การใช้ชีวิตการกินอยู่เราเราชินกับที่ตรงนั้นแล้วเราพอใจกับตรงนั้นแล้วแต่แค่บ้านเราเก่าเราก็รื้อก็ทำใหม่ ถูกไหมคะอ่าแล้วพ่อแม่เราก็ชินอยู่กับตรงนั้นแล้วแล้วก็อันที่สองก็คือ คุณพ่อคุณแม่อยู่ชั้นสองตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วต้องอยู่แค่ข้างล่างก็เป็นการทำบ้านใหม่ เนี่ยก็คือจะเป็นสองเหตุผลเนี่ยแหละที่ส่วนใหญ่คนจะทำบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่เดินขึ้นไม่ได้แล้วนะต้องอยู่ข้างล่างแล้วก็ต้องทำบ้านใหม่ อันนี้คือเหตุผลที่สอง นะคะไม่เหมือนกับต่างจังหวัดต่างจังหวัดที่โล่งเยอะ ไม่แทบจะไม่ต้องรื้อบ้านก็คือสร้างใหม่แต่จะสร้างเป็นแบบชั้นเดียวพูลวิลล่าบ้านพักตากอากาศ หรือเอาไว้ปล่อยเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสไตล์นั้น เขาบุ๊กทำทำบริษัทสองที่ใช่ไหมทำที่ที่หัวหินก็คือเป็นบริษัทรับสร้างบ้านเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะหนึ่งลูกค้าลูกค้าชาวต่างชาติหรือจะกลับมาอยู่ที่เมืองไทยหรือสองทำไว้ปล่อยเช่าสามเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านหลังที่สองหรือบางคนมาทำงานจากที่อื่นแล้วอยู่นานจนชินจนแบบฉันต้องทำงานที่นี่แล้วแหละนะแล้วก็แบบ สวัสดิการอะไรฉันอยู่ที่นี่หมดแล้วฉันต้องทำงานที่นี่แล้วเอาค่าผ่อนบ้านมาจ่ายเป็นสร้างบ้านดีกว่าเนี่ยมันจะเป็นปาร์ตี้แบบนี้มันจะคนละปัจจัยกันระหว่างการสร้างบ้านกรุงเทพกับต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังจะสร้างบริษัทรับสร้างบ้านที่ไหนคุณต้องตัดสินใจตรงนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวเราเจอตัวกันแล้วมาคุยกันว่าคุณเป็นแบบไหนคุณปุ๊กจะได้เจาะให้ได้ถูกนะคะอืม